พี่น้อง ต่อเฮาก็ต้อง ตัวนี้ก็ต้องใส่ครับ ตัวเหล็กถ่วงหลัง บ่ให้มันเบา เหล็กตัวนี้เหล็กถ่วงให้มันหนัก เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวคอสูงนะครับ ตัวยืดคอได้ น็อตมันก็สิต่าง น็อตตัวนี้มันสิยาว มันยืดให้มันถึงข้างล่างนะครับ มีน็อต สกรูตัวนี้มันจะเป็นสกรูมาใส่ตัวนี้เฉพาะเลย ล็อก ล็อก นี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แน่นแล้วครับ อ๋อ เนี่ย ข้างล่างเขาขันแล้ว มันเขาขันตัวนี้ใส่นะครับ หัวกะโหลก หัวกะโหลกกับตัวนี้มันเนี่ย เขาต้องขันใส่ แต่ว่าทำความสะอาดลูกค้าหน่อย เช็ด เพราะว่ามันบ่นั่นหลาย คันเฮา มันนั่นหลายเฮาก็ล้าง แต่ว่าประกอบแล้วนี่ก็ เฮาก็ต้องได้เฮ็ดสวิตช์ทีหลัง สวิตช์ตัวนี้ สวิตช์เบอร์ 2 บ่ยาก เฮ็ดได้ง่ายๆครับ บ่ยากจักเม็ด นี่เฮาก็ใส่หัวกะโหลก เฮาใส่หัวกะโหลก น็อตสี่ตัวที่เฮาออกมานี่ น็อตนี่มันสิสี่ตัวอยู่ในนี่เฉพาะสี่ตัว ตัวที่ห้านี่จะเป็นตัวของอันนี้ น็อตสี่ตัวนะครับ มันยึดใส่เลย ไม่ยากครับ อ๋อ เอาได้ตรงตัวนี้แล้วปุ๊บนะ อ๋อ ยึดข้างล่าง ข้างล่างมันตรง ขันบ่ยากครับ มันเป็นฮูของมันอยู่แล้วนะ ประกอบครับ ประกอบ อันที่เฮ็ดดีๆ มีเวลาดีๆ นี่ คันมันบ่นั่นหลายนี่ มันเสียหลายกระทั่งตัวหนึ่ง มื้อหนึ่งได้เป็น 10 นะครับ ได้เป็น 10 ตัว 10 กว่าตัวก็ได้ครับ สมัยก่อนนี่พ่อใหญ่เฮ็ดอยู่โรงงานนี่ เหมาเลยครับ เหมาเป็นแบบประกอบนะ โรงงานฮาตาลีนี่มันคือประกอบเหมาแบบ บ่เป็นเอาตาย เหมากันเลยนะ นี่เขาก็ต้องทำความสะอาดเขานิดนึงนะครับ ก็เช็ดออกแล้วมันก็ดูดีนะครับ นี่ปึ๊บ ซุบเลยครับ นี่มีน็อตของมันอยู่แล้ว มีน็อตของมันขัน ตูดมันมีหูอยู่น็อต มีน็อตเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวที่ห้า น็อตตัวนี้ มาเข้ามาข้างหลังเลย โยกใส่ปึ๊บ โยก นี่ครับ จับใส่นะ อันน็อตมันมีหูของมันอยู่แล้ว มาส่องไฟ แต่ว่าพ่อใหญ่ใส่ไฟเด้ พ่อใหญ่บ่เห็นหู พ่อใหญ่ใส่ไฟ ตาบ่ค่อยดีเลยซุมื้อนี้ แต่ก่อนนี่ โหย ซุมื้อนี้ต้องใส่ไฟ นั่น ขนาดน็อตลงมาสิก็บ่เห็นเลย นั่น น็อตหายเลยพี่น้อง มันกระเด็นอยู่แค่นี้ เดี๋ยวเบรกก่อน อ๋อ 3 นาที นี่ครับ เอาขันประกอบเลย ประกอบนะครับ เนี่ย อันนี้ ตัวนี้เป็นตัวจุกดึงทราย ทรายบ่ทรายนะครับ นี่ครับ ยังบ่ เฮ็ดหยังอ่อมเถอะ
เอาไปกินมื้ออื่น
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย เอามันแน่นครับ เราก็หมุนหน่อยๆ ให้มันมีช่องว่างหน่อยนึงนะครับ อ้าว ลองเบิ่งหน่อย พอประกอบแล้วมันเป็นไง ครับ นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันบ่เกิ่ง ผู้ลางคนนี่ว่ามันบ่นั่นบ่ เราก็ต้องปรับ ปิดปั๊บ เราก็เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้มันเอียงไปทางใดหลาย เราก็ล็อก ล็อก ล็อกนี่ เบิ่งตัวคอมัน มันตรงตัวนี้บ่ ถ้ามันตรงกลางก็โอเคเลย มันสิได้เสมอกัน นี่ปึ๊บ กดเลยบัดนี้ มันสิส่ายเสมอหน้า มันสิบ่ไปไสทางใดทางหนึ่ง ซ้ายขวามันสิบ่นั่น เพราะว่าเราเบิ่งมันมีตัวล็อกอยู่ข้างหน้า เราเบิ่งตัวนี้ เพราะว่าเราดัน ดัน ดันให้มันตรงๆ ตัวนี้มันก็ต้องส่ายตรงนะ ถ้ามันส่ายมาผิดแบบ ผิดแบบมันหลาย มันเลื้อยมานี่หลายเลย มันแพ้ตัวข้างหลัง ตัวเหล็กมันนะครับ โอเคเนาะ นี่ ส่ำนี้ก่อน แล้วประกอบแล้วเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง นี่ตัวนี้ มันมีเสียงดังอยู่นิดนึง แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยัง โอเคครับ